ในเรือนจำจังหวัดแห่งหนึ่ง มีนักโทษชายคนหนึ่งชื่อ อนาวิน เขาถูกศาลตัดสินประหารชีวิต ในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา แต่ไม่มีใครรู้ว่าความจริงเบื้องหลังคืออะไร เมื่อถึงวันสุดท้ายของชีวิต เจ้าหน้าที่หญิงคนใหม่ชื่อร้อยตำรวจตรีหญิง ยาดา วัยเพียง 22 ปีได้ถามอนาวินว่า ความปรารถนาสุดท้ายของคุณคืออะไร อนาวินยิ้มเศร้าแล้วตอบว่า ผมขอใช้คืนสุดท้ายในชีวิตกับผู้หญิงที่ยินยอม และอยากเป็นเจ้าสาวของผมแค่คืนเดียว ทั้งเรือนจำเงียบกริบ ยาดาถึงกับอึ้งไป ไม่มีใครเคยได้ยินความปรารถนาแบบนี้มาก่อน แต่ตามระเบียบของเรือนจำ นักโทษประหารมีสิทธิ์ขอได้หนึ่งอย่าง ไม่ว่าแปลกแค่ไหนก็ตาม พรุ่งนี้อนาวินจะถูกประหาร แต่คืนนี้เขาขอแค่ได้แต่งงาน ยาดาและผู้บัญชาการเรือนจำไม่คิดว่า จะมีผู้หญิงคนไหนยอมแต่งงานกับนักโทษที่กำลังจะตาย แต่แล้ว1 ชั่วโมงหลังจากที่ประกาศผ่านวิทยุชุมชน หญิงสาวในชุดเจ้าสาวสีแดงสด เดินเข้ามาหน้าประตูเรือนจำ เธอชื่อ เฟื่องฟ้า อายุเพียง 19 ปี มาพร้อมกับพระที่ถือทะเบียนสมรส และยืนยันจะขอแต่งงานกับนักโทษอนาวิน ฉันรู้ว่าเขากำลังจะตาย แต่เขาไม่ได้ฆ่าคน เขาแค่ปกป้องเกียรติของครอบครัวฉัน หญิงสาวพูดทั้งน้ำตา แม้จะเต็มไปด้วยความงุนงง แต่เจ้าหน้าที่ไม่มีสิทธิปฏิเสธ การแต่งงานจึงเกิดขึ้นอย่างเงียบๆในเรือนจำ อนาวินยิ้มทั้งน้ำตา ก่อนพูดกับยาดาว่า ขอบคุณที่ให้ผมได้มีความทรงจำก่อนจากโลกนี้ เจ้าหน้าที่พาเฟื่องฟ้าเข้าไปในห้องขัง เพื่อให้ทั้งสองได้อยู่ด้วยกันคืนสุดท้าย แต่คืนนั้นเอง เสียงกรีดร้องดังลั่นเรือนจำ ยาดารีบวิ่งไป เปิดห้องขัง แต่สิ่งที่เห็นคือ เฟื่องฟ้าในสภาพหวาดกลัวตัวสั่นน้ำตาไหลอาบแก้ม เธอตะโกนว่า ช่วยด้วย ฉันอยากออกไปเดี๋ยวนี้ ยาดารีบปล่อยเธอออกมา แต่ก่อนที่เธอจะทันตั้งตัว อนาวินหายไปแล้ว ยาดารีบกลับไปตรวจห้องขัง เปิดผ้าห่มออก แล้วพบร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่แต่งชุดนักโทษ นอนอยู่แทนอนาวิน ใช่ เฟื่องฟ้าตัวจริงยังอยู่ในคุก แต่ใครกันแน่ที่แต่งชุดเจ้าสาวเข้ามา นักโทษชายอนาวิน แอบปลอมตัวเป็นผู้หญิงในชุดเจ้าสาวแล้วหลบหนีไป ยาดายืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงราวกับกำลังจะหลุดออกมาจากอก สิ่งที่เธอเห็นตรงหน้า คือผู้หญิงคนเดิมที่ยืนยันจะแต่งงานกับอนาวิน นอนหมดสติอยู่บนเตียงเหล็กในห้องขัง แต่อนาวินนักโทษประหาร กลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย คำถามพุ่งเข้าใส่หัวของยาดา เขาหนีไปได้ยังไง ผ่านด่านรักษาความปลอดภัยกว่า5ชั้น ในเวลาไม่ถึง6ชั่วโมง เสียงของผู้บัญชาการเรือนจำดังสนั่น ร้อยตำรวจตรียาดา คุณรู้ไหมว่าความผิดพลาดนี้ อาจทำให้ทั้งเรือนจำต้องถูกสอบสวนทั้งระบบ ยาดาใจสั่น เธอเพิ่งเข้ารับราชการไม่ถึงปี ไม่เคยคิดว่าความไว้วางใจในความรักจะกลายเป็นดาบย้อนกลับมาแทงเธอ วันถัดมา เจ้าหน้าที่พบจดหมายฉบับหนึ่ง ซุกอยู่ใต้หมอนของเฟื่องฟ้า เขียนด้วยลายมือหวัดๆถ้าความรักคืออาชญากรรม ผมก็ยอมรับโทษตลอดชีวิต แต่ผมไม่เคยฆ่าใคร ผมแค่สู้เพื่อปกป้องผู้หญิงคนหนึ่ง และตอนนี้ผมต้องสู้เพื่อความจริง ลายเซ็นชื่ออนาวิน ยาดาถูกพักราชการ เฟื่องฟ้าถูกคุมตัวเพื่อสอบสวน ข่าวการหลบหนีของนักโทษประหารกลายเป็นพาดหัวข่าวทั่วประเทศ บางสื่อเรียกเฟื่องฟ้าว่า เจ้าสาวช่วยนักโทษแหกคุก บางคนด่าว่าเธอหลอกเจ้าหน้าที่ บางคนกลับชื่นชมความกล้า แต่มีเพียงยาดาคนเดียว ที่รู้ว่าเรื่องนี้มันลึกกว่านั้นมาก ในคืนที่เธอล็อกห้องขัง เธอจำได้ว่ามีเสียงกระซิบแปลกๆ เสียงของเฟื่องฟ้าพูดอะไรบางอย่างที่เธอฟังไม่ทัน แต่ตอนนี้ทุกคำที่เคยละเลย กลับดังชัดอยู่ในหัว คุณอนาวินไม่ใช่ฆาตกรค่ะ เฟื่องฟ้าเอ่ยขึ้นเบาๆขณะถูกสอบสวน เขาเป็นคนเดียวที่ยอมเสี่ยงชีวิต เพื่อช่วยพี่สาวฉันจากพวกมัน พวกมัน เจ้าหน้าที่ถามเสียงแข็ง ใครคือพวกมัน เฟื่องฟ้านิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนพูดด้วยน้ำเสียงแน่วแน่ ตำรวจนอกเครื่องแบบ2 คน เจ้าของคดีต้นเรื่องของอนาวิน คือคนที่บุกเข้าไปลวนลามพี่สาวฉัน แต่เมื่ออนาวินช่วยไว้ เขากลับถูกใส่ความว่าเป็นฆาตกร คดีของอนาวิน ถูกเปิดขึ้นมาอีกครั้ง โดยนักข่าวอิสระชื่อไทม์ซึ่งได้รับจดหมายลับจากแม่ของอนาวิน เล่าความจริงทั้งหมด ลูกฉันไม่ใช่ฆาตกร แต่เขาถูกจัดฉากให้รับผิดแทนผู้มีอำนาจ อีกด้านหนึ่ง อนาวินซ่อนตัวอยู่ในจังหวัดชายแดน ในร่างของผู้หญิงเร่ร่อน เขาเดินเท้าในเวลากลางคืน กินข้าววัด ซ่อนตัวในป่าหลังโรงเรียนเก่า แต่จุดหมายของเขาคือสถานีตำรวจจังหวัดเชียงเหนือ เพราะที่นั่นมีแฟ้มลับเก็บข้อมูล DNA ของผู้ต้องหาในอดีต และเขารู้ว่าหลักฐานในคืนนั้น จะยังคงอยู่ที่นั่น กลับมาที่กรุงเทพ ร้อยตำรวจตรียาดาเริ่มเปลี่ยนไป เธอเริ่มสงสัยในระบบ เริ่มรวบรวมหลักฐาน เริ่มย้อนอ่านบันทึกคดีอนาวิน และยิ่งเธออ่าน ยิ่งพบว่าเรื่องทั้งหมดไม่ชอบมาพากล ไม่มีพยานที่เห็นเหตุการณ์ชัดเจน ไม่มี DNA ยืนยัน และที่สำคัญผู้ตายเอง มีประวัติเกี่ยวพันกับแก๊งค้ามนุษย์ ยาดาตัดสินใจเดินทางไปพบแม่ของอนาวิน หญิงชราในบ้านไม้หลังเล็กๆกลางสวนยาง ที่ยังคงจุดธูปอธิษฐานทุกเช้า ลูกฉันเป็นเด็กดีค่ะคุณตำรวจ เขาไม่เคยทำร้ายใคร แต่เขาทำในสิ่งที่ผู้ชายที่มีเกียรติจะทำ คือยอมรับผิดเพื่อรักษาเกียรติผู้หญิงคนหนึ่ง และแหละ ข่าวดังในค่ำคืนนั้นทำให้ทุกคนในประเทศสะเทือนใจอีกครั้ง พบหลักฐานใหม่ในคดีนักโทษแหกคุก อาจเปลี่ยนคำตัดสินประหารชีวิตเป็นยกฟ้อง ณ ศาลอุทธรณ์พิเศษ เฟื่องฟ้านั่งอยู่แถวหน้าสุด น้ำตาไหลเงียบๆ ประตูห้องพิจารณาคดีเปิดออก อนาวินในชุดนักโทษ ถูกนำตัวมานั่งต่อหน้าศาล เงยหน้ามองเฟื่องฟ้าและยิ้มบางๆ มือของเธอสั่น แต่ใจของเธอมั่นคง ผู้พิพากษาเอ่ยคำตัดสิน ตามที่ได้มีการนำหลักฐานใหม่จากสถานีตำรวจเชียงเหนือ ซึ่งแสดงว่า DNA ที่อยู่ในที่เกิดเหตุ ไม่ใช่ของจำเลย และพยานหลักฐานอื่น ๆ ได้ชี้ชัดว่า จำเลยถูกใส่ความโดยผู้มีอิทธิพลในท้องที่ ศาลจึงมีคำสั่ง ยกฟ้องจำเลย และให้ปล่อยตัวโดยไม่มีเงื่อนไข เสียงเฮทั่วห้องพิจารณาดังลั่น แม่ของอนาวินร้องไห้ด้วยความดีใจ เฟื่องฟ้าลุกขึ้น วิ่งไปกอดอนาวินแน่น ยาดายืนเงียบๆอยู่ข้างหลัง แม้เธอจะเป็นตำรวจ แต่วันนี้เธอภูมิใจในหัวใจของตัวเอง หัวใจที่เคยเชื่อในความรัก วันนี้ได้พิสูจน์ว่า ความรักไม่เคยผิด ผิดแค่ระบบที่เลือกจะไม่ฟัง อนาวินถูกปล่อยตัวจากห้องควบคุมกลาง เสื้อผ้าที่เขาสวมใส่ไม่ใช่ชุดนักโทษอีกต่อไป แต่เป็นเสื้อเชิ้ตเก่าๆสีขาวที่แม่ของเขานำมาให้ เฟื่องฟ้า ยืนรออยู่หน้าประตูรั้วเรือนจำ พร้อมช่อดอกไม้มะลิที่เธอเด็ดจากหน้าบ้าน ใบหน้าเธอเปื้อนรอยยิ้ม แต่แววตายังแดงเรื่อ ยินดีต้อนรับกลับพี่วิน เสียงเธอสั่นเล็กน้อย มือที่ยื่นดอกไม้ให้สั่นพอๆกับหัวใจของเธอ อนาวินรับไว้ และก้มลงจูบที่หน้าผากเธอเบาๆ ขอบใจนะที่ไม่ทิ้งพี่ ขอบใจที่ไม่กลัวพี่ เฟื่องฟ้าไม่ได้ตอบ แค่กอดเขาแน่นท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆ และเสียงกล้องนักข่าวที่เริ่มถ่ายภาพพวกเขา ข่าวนักโทษประหารถูกใส่ร้าย กระจายไปทั่วสื่อ ทุกคนพูดถึงการเสียสละของหญิงสาวผู้หนึ่ง ที่ยอมปลอมตัวเป็นเจ้าสาว ยอมตกเป็นผู้ต้องสงสัย เพื่อช่วยผู้ชายคนหนึ่ง คนที่โลกทั้งใบมองว่าฆาตกร แต่โลกก็ยังไม่ใจดีเสมอไป หลังจากถูกปล่อยตัว อนาวินไม่มีงานทำ ไม่มีใครกล้ารับเขาเข้าทำงาน แม้จะถูกยกฟ้องก็ตาม ใบหน้าเขายังคงปรากฏบนสื่อ ในฐานะอดีตนักโทษหนีคุก ไม่ใช่ฮีโร่ไม่ใช่เหยื่อ เขาใช้ชีวิตหลบๆซ่อนๆ เฟื่องฟ้าคอยอยู่เคียงข้าง เช่าบ้านไม้เล็กๆ ริมลำธารในอำเภอเล็กๆ แห่งหนึ่ง เงียบสงบและห่างไกลจากสายตาผู้คน จนกระทั่ง วันหนึ่ง มีซองจดหมายถูกวางไว้หน้าประตูบ้าน ในนั้นมีเพียงภาพถ่ายใบหนึ่ง เป็นภาพของอนาวิน ตอนเดินออกจากศาลกับเฟื่องฟ้า และข้อความเขียนด้วยปากกาแดง คุณอาจล้างชื่อจากศาลได้ แต่คุณล้างอดีตจากพวกเราไม่ได้ เฟื่องฟ้าตัวสั่นมือกำกระดาษไว้แน่น เธอรู้ทันทีว่า มันเริ่มอีกครั้งแล้ว ยาดา ตอนนี้กลายเป็นอดีตตำรวจ เธอลาออกหลังจากเหตุการณ์ทั้งหมด และย้ายไปทำงานเป็นนักวิเคราะห์เอกชน ให้กับองค์กรสิทธิมนุษยชน แต่เธอยังไม่ลืมอนาวิน ไม่ลืมเฟื่องฟ้า และไม่ลืมว่าในคืนที่นักโทษแหกคุก มันมีอะไรที่มากกว่าแผนลวง มีเงามืดที่เธอไม่เคยมองเห็น ยาดาเริ่มกลับมาสืบอีกครั้ง ในแบบของพลเมืองธรรมดา เธอเริ่มตั้งคำถามว่า ใครคือคนที่วางแผนใส่ร้ายอนาวินตั้งแต่ต้น และที่สำคัญ ใครคือคนที่ไม่อยากให้ความจริงถูกเปิดเผยต่อสังคม เบาะแสแรกที่เธอพบ คือชื่อของตำรวจระดับสูงคนหนึ่ง ที่หายตัวไปหลังวันพิพากษา ในแฟ้มลับ เขาคือเจ้าของสำนวนคดีของอนาวิน และเป็นหนึ่งในทีมเงา ที่คอยปิดข่าวการคุกคามผู้หญิงในพื้นที่ชนบท ยาดากลับไปยังสถานที่เกิดเหตุในคดีเดิม ที่บ้านหลังเก่าในอำเภอเชียงใต้ ตอนนี้กลายเป็นบ้านร้าง ฝุ่นจับหนาแน่น แต่ยังมีรอยรองเท้า ใหม่เอี่ยม และมีรอยบุหรี่บนขอบหน้าต่าง เธอหยิบเศษกระดาษเล็กๆที่ตกอยู่ใกล้ๆ เป็นส่วนหนึ่งของสมุดบันทึก มีเพียงข้อความสั้นๆ ขีดไว้ด้วยดินสอ ถ้าเขาไม่ยอมรับผิดแทน พวกเราทั้งบ้านจะไม่มีวันได้ใช้ชีวิตอีกเลย ยาดาตัดสินใจติดต่อเฟื่องฟ้าอีกครั้ง เธอรู้ดีว่าถ้าหล่อนยังมีหลักฐานบางอย่าง มันอาจช่วยคลี่คลายเงื่อนงำทั้งหมด ทั้งสามคน อดีตนักโทษ หญิงสาวผู้เสียสละ และอดีตตำรวจผู้รู้สึกผิด กลับมาร่วมมือกันอีกครั้ง เพื่อเปิดโปงเบื้องหลัง เพื่อให้ความจริงไม่ถูกฆ่าซ้ำอีก แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ คือคนที่อยู่เบื้องหลังคดีนี้ ยังคงมีอำนาจ และกำลังเฝ้าดูพวกเขาทุกฝีก้าว และก่อนที่พวกเขาจะหาหลักฐานได้ครบ ก็มีเสียงโทรศัพท์ลึกลับโทรเข้ามา ถ้าพวกเธอยังไม่หยุด ศพต่อไปจะไม่ใช่แค่ในข่าว แต่จะเป็นของจริง และมันจะเริ่มจากคนที่คุณรักที่สุด เฟื่องฟ้าถึงกับทรุด อนาวินกำหมัดแน่น ยาดาหันหน้ามองทั้งสองคนก่อนกล่าวเบาๆ เราเริ่มเรื่องนี้แล้ว เราจะไม่หยุด เพราะถ้าเรายอมให้ความกลัวชนะ เราจะไม่มีวันได้อิสรภาพจริงๆ เสียงของยาดาหนักแน่น แต่ในใจลึกๆเธอรู้ ว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความยุติธรรม แต่มันคือสงครามเงียบ ระหว่างคนธรรมดา กับระบบที่ไม่อยากให้ความจริงถูกเปิดเผย กลางค่ำคืนนั้น ขณะพวกเขาซ่อนตัวในกระท่อมไม้ไผ่ใกล้ชายป่า เฟื่องฟ้าฝันถึงเหตุการณ์ในอดีต ฝันถึงพี่สาวของเธอ ที่วันหนึ่งเคยยืนร้องไห้ต่อหน้ากล้องของตำรวจ แต่คลิปนั้นกลับไม่เคยถูกเผยแพร่ พี่ฟ้าถ้าหนูหายไปหนูฝากดูแลแม่ด้วยนะ เสียงของน้องสาวยังติดอยู่ในหัวใจเธอเสมอ เฟื่องฟ้าสะดุ้งตื่น เธอหายใจแรงตัวสั่น น้ำตาไหลเงียบๆบนใบหน้าที่แกร่งมาโดยตลอด เช้าวันต่อมา ยาดาพาอนาวินและเฟื่องฟ้า เดินทางไปยังโกดังเก่าแห่งหนึ่ง ที่อยู่ท้ายถนนไม่มีชื่อในย่านโรงเลื่อยร้าง เธอได้รับข้อมูลจากสายลับคนหนึ่ง ว่าสิ่งที่พวกเขาตามหา อาจยังถูกซ่อนอยู่ที่นั่น โกดังเก่ากลิ่นขึ้นรา แต่เมื่อเปิดประตูเข้าไป ทุกคนถึงกับต้องหยุดหายใจ ในมุมมืด มีแฟ้มเอกสารปึกหนา เขียนว่าสำเนาหลักฐานย้ายจากสถานีตำรวจภูธรเชียงใต้ ห้ามเปิดเผย ยาดาค่อยๆเปิดแฟ้ม มือของเธอสั่นเล็กน้อย ในนั้นคือภาพถ่ายของผู้มีอำนาจหลายคน พร้อมบันทึกคำรับสารภาพของเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อย ที่อ้างว่าเคยเห็นเหตุการณ์การล่วงละเมิดจริง แต่ถูกสั่งให้ทำลายหลักฐาน ทันที ทันใดนั้น เสียงแกรกดังขึ้นจากประตูหลังโกดัง อนาวินหันขวับ มือคว้าท่อนไม้ที่พิงอยู่กับผนัง เฟื่องฟ้ารีบยืนกำเอกสารแน่น ชายสองคนในชุดดำพร้อมปืนเงียบ ย่างเข้ามาเงียบๆ พวกแกควรรู้ไว้นะ ว่าความจริงบางอย่างมันไม่ควรมีคนรอดไปเล่า เสียงหนึ่งในนั้นพูดเย็นเยียบ ทันใดนั้นเอง เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด แต่ไม่ได้มาจากมือของใครในโกดัง หากมาจากด้านนอก ร่างหนึ่งล้มลงทันที อีกคนรีบวิ่งหนี แต่ถูกชนล้มโดยชายในหมวกไหมพรม ซึ่งพุ่งเข้ามาอย่างแม่นยำ คือไทม์นักข่าวอิสระ ที่ติดตามเงื่อนงำคดีนี้อย่างเงียบๆหนีให้ทันนะพี่วิน แต่คราวนี้ไม่ใช่จากคุก แต่จากโลกที่ไม่ต้องการความจริง เสียงไทม์ตะโกน ก่อนโยนโทรศัพท์ให้ยาดา คลิปนี้คือการรับสารภาพของตำรวจชุดเก่า ฉันซ่อนไว้ในคลาวด์ตอนที่มันสารภาพตอนเมา แค่โพสต์ออกไปทั้งประเทศจะรู้ ยาดาไม่ได้ลังเล เธอกดแชร์ พร้อมแคปชั่นสั้นๆ 7 ปีที่เขาถูกใส่ร้าย ถึงเวลาที่คนทั้งประเทศควรรู้ความจริง ข่าวดังพุ่งทะลุเทรนด์จนหน่วยงานสูงสุดต้องตั้งคณะกรรมการพิเศษ สอบสวนย้อนหลังทุกคดีในพื้นที่เฉียงใต้ และเปิดโปงกลุ่มตำรวจเงาที่ใช้ความกลัวเป็นเครื่องมือ 3 เดือนต่อมา เฟื่องฟ้าเปิดร้านกาแฟเล็กๆในชุมชน ใช้ชื่อว่าอิสรา อนาวิน กลายเป็นนักพูดในเวทีเพื่อสิทธิมนุษยชน เล่าเรื่องราวของเขา ให้กับเยาวชนที่อยากเปลี่ยนโลกด้วยหัวใจที่กล้า ยาดา กลับมาอีกครั้งในฐานะ อาจารย์ด้านนิติวิทยาศาสตร์ เธอสอนนักศึกษารุ่นใหม่ ให้กล้าตั้งคำถามกับสิ่งที่ถูกสั่งให้เชื่อ และทุกค่ำคืน พวกเขายังนั่งล้อมวง ใต้แสงไฟสลัว พูดถึงคืนหนึ่ง คืนที่นักโทษแหกคุก เพื่อหนีจากความตาย แต่กลับพบว่า สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น คือการแหกระบบที่ไร้หัวใจ